สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ Channel Rexing กันอีกเหมือนเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Guardian Tales กันอีกแล้วนะผม ซึ่ง Guardian Tales ภาคนี้ก็เป็นตอนพิเศษ ต่อกันเลยจากตอนที่แล้วนะฮะ พอดีผมไปเก็บ point เพิ่มมาได้นิดหนึ่งนะครับผมก็คือ point ตรงนี้นะฮะ ไอ้ตรงขวาเนี่ยตรงนี้นะฮะ ซึ่งเราสามารถหาได้โดยการเล่นรอยแยกนะฮะ ซึ่งมันจะจำกัดเล่น 5 ครั้งต่อ น่าจะต่อวันนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับผม ซึ่งก็ประมาณนี้นะ ซึ่ง point ตรงนี้จะทำให้เราเอาไปเล่นตรงในเรื่องตรงนี้ได้นะครับผม โอเค ก็ มาเริ่มเลยแล้วกันนะฮะ น่าจะเล่นได้ part เดียวแล้วได้ด่านเดียวแล้วมั้ง กับด่านที่มีชื่อว่า Queen Man นะฮะ เป็นอะไรกับ King Man หรือเปล่า กรีดกรีดอะไรวะเนี่ย ทางนี้ อะไรวะ เดี๋ยวเก็บจิ๊กซอว์แบบ โอ้ยอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ย ในที่สุดก็มาถึงจนได้นะ แฟนๆของยูจินค่อนข้างจะเกรี้ยวกราดตอนนี้วุ่นวายมากเลยนะเดี๋ยวระวังระวังด้วยล่ะ ทำไมมีความกระตุก <laughs> ยูจินดังแล้วสินะ รีบไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เลย อาจจะบอก ไอ้ไปไหนหรอก <laughs> บอกว่าให้ไปเปลี่ยนชุดน่าจะไปหาของน่ะ จะเปลี่ยนชุดใช่ไหม ย่า ฮ่อ คิงแมนสัสๆเลยถือร่มด้วยเนี่ยใช่เลยเนี่ย ทำอะไรอยู่ทำไมถึงเพิ่งมาเนี่ยฮะ ยูจินรอนานแล้วนะผู้กำกับ รีบไปที่ฉากเร็วอีกแป๊บจะเริ่มถ่ายกันแล้ว เยี่ยม นั่งบนเก้าอี้ นั่งบนเก้าอี้โอเคครับโอ้ยแล้วปุ่มอะไรเยอะแยะวะเนี่ย สวัสดีครับหนักจังเลยโอ้โห ไฟแม่งโหดมาก ทักทายครับทักทาย ข้าหนักเร็วๆหน่อยโอเคครับโอเคโอเค ผู้กำกับมา เอาล่ะทุกคนพร้อมใช่ไหม ทุกคนพร้อมแล้วล่ะ ซีนนี้เป็นซีนที่หน่วยปฏิบัติการลับแบรี่ฮาร์จะต้องไล่พวกอันธพาลที่กำลังก่อกวนเอ็ดดี้ จุดสำคัญของฉากนี้คือฉากแอคชั่นตะการตาอะไรสักอย่างอ่านไม่ทันนี่เลยงั้นก็เริ่มถ่ายกันเถอะ นี่มันฉาก long take ในคิงแมนหรือเปล่าไม่ใช่ฉากแอคชั่นในคิงแมนหรือเปล่าแอคชั่น พ่อของข้าก็คือควีนแมนงั้นเหรอ และข้าจะเป็นทายาทของพ่อใช่ไหมข้าก็ต้องเป็นทายาทของพ่อใช่ไหม แต่ข้า เอ็ดดี้ อะไรวะเนี่ย เจ้าขโมยรถของเขาไปเขาก็เลยขอให้ข้ามาช่วยดัดนิสัยของเจ้าหน่อย ต่อให้แม่เจ้า สติเลยไม่ได้อ่านไม่ทันข้าจะขอบคุณมากถ้าเจ้าออกไปแบบเงียบๆเพื่อนของเอ็ดดี้เหรอ เจ้าอันธพาลข้ารักเอ็ดดี้มากกว่าเจ้าอีกอะไรวะเนี่ย ออกไปเงียบๆเถอะ ว่ายังไงนะ ไปซะเถอะแบรี่ ข้าจะดื่มบาเล่เลยฮะบาเล่โซดาอันแสนยั่วยวนนี่ขอบคุณที่รักษาความสัมพันธ์ของเราไว้ดีมาตลอดข้าก็แค่ไม่ได้รักท่านอีกแล้ว ข้าดื่มแล้วกัน ข้าจะดื่มเนี่ยเจ้าไปซะลุงควรอยู่ห่างๆไว้นะ ถ้าไม่อยากเจ็บตัวน่ะข้าไม่ได้ล้อเล่นนะรีบไปซะเถอะ ฮะ ปิดประตูว่าปิดประตู ถ้าอยากได้แฟนเด็กๆสาวๆก็ต้องไปที่อาณาจักรดันเจียนสิ <laughs> พูดอะไรของแม่งวะเนี่ยไปไม่ได้เวลไม่ถึงไงปิดประตู แมนเนอร์ สันดานซอ <laughs> โคตรคิงแมนเลยอะไรนะอ่านไม่ทัน แมนนะฮะ มันเป็นคำเขาเรียกว่าอะไรสันดานซอกริยาสืบสกุลอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันพูดในหนังอะมา ฮีชื่อ การ ฉากนี้สุดยอดไปเลยเลิกกองได้ จริงๆฉากมันนานกว่านี้ไม่ใช่เหรอ เอาไปไหนอะ ท่านผู้กำกับข้าขอคุยด้วยหน่อยสิ โอ้ยอยู่จินไปด้วยกันสิ อะไรของเขานะฮะ สุดยอดหลุดพ้นจากขุมนรกนี้สักที โอเคเดี๋ยวแน่จะลืมจิ๊กซอว์นะไม่ได้เฮ้ยทำไมหน้าตาเรา คุ้นๆนะข้าเป็นแฟนคลับโอมาบิชิ ก็เราเนี่ย โอเคมา ตามไปครับ มีอะไรกันอย่างนั้นเหรอ แล้วมีไอเทมตกเนี่ยมีอะไรจะพูดอย่างนั้นเหรอนักแสดงนำรอบนี้คือใครเหรอก็เจ้ายังไงล่ะ ข้าได้เป็นนักแสดงนำจริงๆใช่ไหมใช่สิแน่นอนอยู่แล้วที่นี่มีนักแสดงหนังแอคชั่นคนไหนที่โดดเด่นกว่าเจ้าอีกอย่างนั้นล่ะ แต่ทำไมฉากเมื่อกี้ถึงมีบทการเดียนนั่นมากกว่าข้าล่ะ แต่บทน่ะ ถ้างั้นข้าจะรอดูว่าบทข้าจะเยอะแค่ไหน ขอตัวก่อนนะ ไปซะละ ทำไมวันนี้ยูจินถึงดูอารมณ์ไม่ดีขนาดนั้นนะ ไม่รู้เหมือนกันครับ โอเค เป็นอะไรอ่ะยูจิน โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ชึบ โอ๊ย โอ้โห ไม่ถนัดอาวุธ แม่งเอาล่มมาให้ใช้ งงก็ว่างงง เฮ้ย มานี่สิ เคลื่อนที่ไม่คล่องแคล่วเลยนะ เขาบทเพิ่มขึ้นหน่อยก็ไม่ฟังข้าอีกต่อไปแล้วอย่างนั้นเหรอฮะ เฮ้ยช่างมันเถอะ ไปซื้อไอศกรีมมาที รู้สไตล์ของข้าใช่ไหมล่ะ ไอศกรีมช็อกโกแลตชิพที่เอาช็อกโกแลตชิพออกให้หมดเนี่ย หมายถึงไอศกรีมวานิลาเฉยๆ ใช่ไหม ข้าบอกว่าไอศกรีมช็อกโกแลตชิพที่เอาช็อกโกแลตชิพออกยังไงเล่า มันเข้าใจยากขนาดนั้นเลยหรือไงเนี่ยฮะ แล้ว ข้าบอกให้ไปซื้อไอศกรีมมาไง เราต้องไม่ใจร้ายจังเลย เธอเริ่มเหมือนนิโคทุกวันแล้วนะยูจีน เธอจะกลายเป็นนิโคแล้วนะ ซื้อไอศกรีมหน่อยครับ เล่ก็มาซื้อไอศกรีมอร่อยๆไปชิมกันดูไหม ซื้อครับผม รับรสอะไรดี ช็อกโกแลตชิพ ได้แล้ว เยี่ยมไปเลยนะปั๊บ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  น่าจะชอบนะ ขอให้ชอบเถอะ ซื้อมาให้ละครับ มารับจ็อบที่กองถ่ายนะฮะ ทำไมถึงช้าขนาดนี้เนี่ยฮะ เอาไอศครีมมา เอาไอศครีมมานะฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ยังเหลือช็อกโกแลตชิพอยู่เลยนะ ข้าบอกว่ามันเหลือ ก็คือมันเหลือ เจ้าแข็งข้อกับข้าตอนนี้เพราะบทเจ้าเยอะขึ้นใช่ไหมล่ะ เพราะข้าเยอะกว่าเจ้าก็เลยแข็งข้อกับข้าอยู่ต่างหาก อะไรนะ ช่วยพูดอีกทีได้ไหม อ๋อ ก็ผิดเองก็ได้ เจ้าคิดว่าเจ้ายังอยู่ดีมีสุขได้ทั้งที่ทำแบบนี้กับรุ่นพี่อย่างนั้นเหรอ เจ้าน่ะ ต่อไปจะไม่มีที่ยืนในวงการแน่นอน Why? Why you mean to me, man? <laughs> It's so mean, man. อาจจะ แม่งก็เดินอ้อมอีกอะ อะไรพวกนี้วะเนี่ย โห แล้วท่าโคตรเบาเลย ตีธรรมดาแม่งแรงกว่าอีก เบาโคตรโคตร จะไปยังไงวะเนี่ย โอ้ย รั้วพังครับคุณผู้ชม โอ้ <laughs> ไปไม่ได้ แฮบ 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 อยากถ่ายรูปเก็บไว้สักครั้ง โอเค น่าจะอ้อมนะฮะ เพราะมันไปไม่ได้นะ เราก็ต้องอ้อม เซตไป เซตไป จะเข้าไปยังไงวะเนี่ย เดินหา เดินหา อ๋อนี่ไง ใช่ไหม ชึบ ผู้กำกับครับ ยูจินดูเหมือนจะอารมณ์ไม่ดีสุดๆเลยนะเนี่ย รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เรื่องบท บ้านะข้าคือเวลนะคนที่คัดยูจินเข้ามาก็คือข้าเองเอาเถอะพร้อมถ่ายกันหรือยัง พร้อมแล้วครับผมเด้ซีนต่อไปจะต้องแอบเข้าไปในฐานทัพลับของวาเลนไทน์ มันเป็นซีนเดี่ยวของเจ้าเลยนะ เขาคงจะน้อยใจหรือเปล่าหรือยังไง เอาล่ะทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม รับทราบผู้กำกับ พวกเราตัวประกอบพวกตัวประกอบก็อย่าลืมว่าต้องแสดงให้ดูเจ็บตัวที่สุดนะ ก็เอาเข้าใจแล้วครับ ดีเลยถ้าอย่างนั้นก็มาเริ่มถ่ายกันเถอะ พร้อม action แวบ ว้าว แม้แต่แมรี่ฮานไม่มีทางจะฝ่าแนวป้องกันนี่เข้ามาได้หรอกนะ เช โอ้ ขาดเอาไหมเงียบ <laughs> เงียบไปเลยเนี่ย ชึบ เฮ้ยจุบ โชเดะ อ๋อเราสามารถตีได้นะฮะ คาด โอเคเปลี่ยนฉากเปลี่ยนฉาก <laughs> ดีมากเจ้าเกิดมาเพื่อเป็นนักแสดงหนังแอคชั่นหรือเปล่าเนี่ยไปเรียนมาจากไหนเนี่ย ฮึบจับฮึบจับ ฮ่าเป็นยังไงล่ะดีมากซีนต่อไปเจ้า มาที่ห้องข้าหน่อยสิผู้กำกับ ยูจีนเอาไม่ต้องก็บอกให้มายังไงเล่า เดี๋ยวข้าไป เริ่ม <laughs> เขาเรียกว่าอะไรเริ่มใช้พลังอำนาจของคนมีชื่อเสียงนะฮะ นั่นแหละเริ่มแสดง power เดี๋ยวเราลองไปทางนี้ดูซิมีอะไรไหม เอ๊ะมีจิ๊กซอว์สวัสดีครับเมคอัพ มองอะไรนะข้ารู้นะว่าข้า <laughs> แม่งเอ้ย เจ้าที่อยู่ตรงนั้นน่ะช่วยทีสิ ข้าจะต้องเข้าฉากร้องไห้แต่ช่วงนี้ข้ามีแต่เรื่องดีๆเรื่องตาออกไม่ได้สักหยดเลยช่วยทำให้ข้าร้องไห้ทีเอาละข้าจะช่วยก็ได้แหละนะเจ้าว่า ดีอะไรงั้นมาเริ่มกันเลยก่อนอื่นช่วยเล่าเรื่องเศร้าๆให้ฟังทีข้าอาจจะร้องไห้ก็ได้ เรื่องราวของลูกชายและพ่อผู้ทรยศอาณาจักรทีท่านเรื่องราวของมาร์ตี้และมาเรียนแห่งอาณาจักรทีท่าน ลูกชายและพ่อผู้ทรยศอาณาจักรทีท่านนี่มันใครวะ เรื่องราวเจ้าหญิงแคนเทอร์เบอรี่ผู้พัดว่าเอามาร์ตี้มาเรียแล้วกัน เราเองร้องเองไอ้เจ้านี่น่ารักจริงเลยฮะ เจ้าคิดว่าเรื่องนั้นมันเศร้าจริงๆนะเหรอจริงดิ ไม่ได้การละครั้งนี้จะลองด่าแล้วก็ข่มขู่ดูสิเอาให้ข้ากลัวตัวสั่นไปเลย เอากำปั้นไปใกล้หน้าแล้วทำท่าโกรธ ใส่อาวุธใกล้ๆแล้วทำท่าโกรธ ฮ่าฮ่า นี่เจ้าทำหน้าตาน่ากลัวแล้วเหรอเนี่ยมองหน้าเจ้าแล้วก็กลั้นขำยังจะยากกว่าอีก คิดจะแต่ทุยคิดจะทำแค่นี้ก็ไปซะเถอะ อ่ะอยากไปช่วยเนี่ยอะไรวะ ฉันไม่น่ากลัวพออย่างนั้นสินะ โทษทีนะเป็นคนที่ friendly กันไป บอกข้าว่าไม่ใช่แค่เรื่องหนังเรื่องนี้ บอกไม่ใช่เหรอว่าหนังเรื่องนี้ข้าเป็นตัวเอกนะทำไมถึงให้เด็กอ่อนหัดแบบนั้น ถึงได้รับบทที่ดีกว่าข้าล่ะ ตั้งใจจะพังชีวิตนักแสดงของข้าหรือยังไงกันเนี่ยเอ้ยเปล่านะไม่มีทางหรอก แม้แต่ Invader Picture ก็ยังโทรมาติดต่อข้าเลยนะรู้ไหม พอเห็นบทข้าในหนังเรื่องนี้แล้วข้าว่าต่อไปข้าจะไม่โผล่ในหนังของทางนั้นก็คงจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไม่ได้นะไม่ได้ขอร้องล่ะ ถ้าอย่างนั้น การเดียนนั่นน่ะฆ่ามันซะ ฆ่าเหรอนั่นมันเป็นอาชญากรรมแล้วนะ ไม่ใช่แบบนั้นไม่ถึงฆ่ามันในบทสิ อ๋อแต่ว่าเปลี่ยนบทกระทันหันแบบนี้มัน ถ้างั้นจะบอกว่าทำไม่ได้อย่างนั้นเหรอ เปล่าคือเพราะแบบนั้นน่ะ เบอร์โทร Invader Picture นี่มันเบอร์อะไรกันนะ โอ้ยไม่ได้นะ ก็ได้ แต่เจ้าจะไม่เปลี่ยนไปหา Invader Picture แน่ใช่ไหม แน่นอนสิผู้กำกับแน่นอนอยู่แล้ว เงียบไปเลยเนี่ย เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว อาจารย์ โอมาวินชีวันนี้แจ่มใสมากเลยนะว่าไม่เห็นพระอาทิตย์ชัดด้วย <laughs> โอ้แต่ว่าเราอยู่ข้างในนี่นะ <laughs> จะเห็นได้ยังไงวะเนี่ยข้าล้อเล่นนะแค่ล้อเล่นนะ ช่างเถอะข้ามีอะไรจะบอกนะ สิ่งนี้เจ้าจะต้องตายนะ ฮะ นั่นเดสกะ จะซื้ออะไรดี สวยมากเลยอะไรเนี่ยเมคอัพอ่ะ โอ้ยแผนกซับนะ <laughs> ผู้กำกับครับ เตรียมพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว เอาล่ะทุกคนมาแล้วใช่ไหม จากนี้เป็นฉากที่แบรี่ฮาร์ดจะต้องกดสวิตช์จัดการลูกน้องอันธพาลในกลุ่มของวาเลนไทน์ให้หมด มาเริ่มถ่ายกันเถอะ พร้อม action ทุกคนเตรียมพร้อม ทุกคน <laughs> มาในแบรี่ฮาร์ด อันนี้มันซามูเอลแจมสันเหรอซามูเอลแจ็คสันจอห์นสันอะไรล่ะ โจมตีโอ้ โจมตีอีกทีโอ้โห ไม่ไงโจมตี อ้าว กดสวิตช์แม่งเลย นั่นมันสวิตช์นังงันระ โอ้ แม่ ปิ้วปิ้วปิ้ว ไม่ไงล่ะ ฮะ แต่ข้ามาคิดตั้งแต่เมื่อปีก่อนแล้วล่ะว่าจะต้องเตรียมสวิตช์มาแบรี่ฮาร์ด และข้าก็เตรียมสวิตช์ไว้กำจัดเจ้ามาตั้งแต่2 ปีก่อนแล้วเจ้านะเราไปสวิตช์สังหาร คาด ดีมากทุกคนเก่งมากเอาล่ะทีมซีระเบิดหัวทุกคนแยกย้ายได้ต่อไปเป็นซีต่อสู้ซีสุดท้าย โอ้ย ทวงด้วยการเงียบอะไรนะอะไรนะมีปัญหาอะไร ไปก็ได้ เอาแล้วทุกคนพร้อมกันแล้วใช่ไหม ฉากสุดท้ายเป็นฉากแก้แค้นของวาเลนไทน์ของเอ็ดดี้ที่สูญเสียแบร์รี่ฮาร์ดอาจารย์ของตัวเองไป จุดเด่นคือฉากแอคชั่นสุดอลังการและดาเซียลและเอ็ดดี้ยังไงล่ะของดาเซียลและเอ็ดดี้ยังไงล่ะพร้อมแอคชั่น ลงมาอยู่นี่วาเลนไทน์ ท่านรออยู่ที่นี่นะ ชึบ ดาเซลถอยไปคู่ต่อสู้ของข้าคือวาเลนไทน์ เจ้าคิดว่าเจ้าพูดอะไรก็ได้สินะ ถ้าไม่มีแบรี่ฮาร์ดเจ้าก็ไม่เหลืออะไรแล้วล่ะ ให้มันรู้ซะมั่งว่าใครเป็นใครเนี่ย ล้างแค้นให้แบรี่ โย่ เฮ้อ เอาเฮ้ย เธอบาดเจ็บไม่ใช่เหรอน่ะไม่เป็นไรนะ เป็นไรไหมไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนใช่ไหม ตรงนั้น ยูจินนี่มันมากเกินไปแล้วนะ ก็พอรู้ว่าวันนี้อารมณ์ไม่ดีแต่เจ้าแสดงอารมณ์แบบนั้นออกมาไม่ได้ รีบไปขอโทษเลย ไม่ ไม่ว่านักแสดงหรือผู้กำกับที่ได้รับการแสดงระดับนี้ก็รับการแสดงระดับนี้ไม่ได้เฮ้ยลิ้นไปละมันจะเป็นหนังที่ดีอยู่หรอก อ่ะ ข้า นิสัยแบบนั้นคิดทำอะไรกันแน่เนี่ยฮะ ข้าก็ตั้งใจจะขอโทษแหละแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ท่าน มันก็ต้องเป็นข้อเสนอที่เจ้าปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วแน่นอน ผู้กำกับเวล เอ็ดดี้ ยูจีน เบอรี่ฮาร์ดก็คือเราและอื่นๆอีกมากมาย Queen Man Fresh Tomato URDB และ Box Office อันดับที่ 11 ว้าว จบซะละ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็น่าจะต้องติดตามกันต่อตอนหน้านะฮะกับ อะไรสักอย่างนะฮะโอ้โห 4,800 อีกเยอะเลยนะฮะเราจะต้องไปเก็บอีกพอสมควรนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับวันนี้ <laughs> ตอนต่อไปนี่เป็นธีม Star Wars ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่แหละ <laughs> แม่งถือเลยแบบดาบแสงขนาดนั้นนะฮะแม่ง The Last Jedi แน่นอน <laughs> ใช่หรือเปล่าวะ น่าจะใช่แหละมั้งภาคล่าสุดอ่ะนั่นแหละผมภาคที่เป็นที่ถกเถียงอะไรเกิน <laughs> โอเคก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะฮะถ้าใครที่เข้ามาดูแล้วชอบแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งwhatever นะครับผมทั้งหลายแหล่นะผมก็ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามันกดอะไรกันบ้างนะฮะผมก็จะไม่พูดพร่ำกันมากแล้วกันก็ถือว่าฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมหรือว่าใครต้องการจะ เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราสดๆก็สามารถเข้ามาดู stream สดของเราก็ได้นะผมเราก็จะ stream สดทุกวันนะฮะ เวลา สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทางช่อง YouTube ช่องนี้แล้วผมก็สนใจก็ กด กระดิ่งรับแจ้งเตือนรอไว้ได้เลยนะผม stream มาเมื่อไหร่ก็จะแจ้งเตือนไปทุกคนก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะฮะเข้ามาร่วมเล่นเกมเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะผมก็เกมที่เล่นส่วนมากช่วงนี้ก็จะเป็น ROV นะฮะก็ดีก็ <laughs> เขานิยม ROV กันผมก็เล่น ROV ไปก่อนแล้วกันนะฮะช่วงนี้เราเน้น connecting กับ people แบบคนดูอยู่แล้วนะฮะ โอเคก็ ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณกันอีกครั้งผมยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ตอนต่อไปแล้วกันนะฮะสำหรับ Guardian Tales ก็มาเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้นะฮะเพราะว่าต้องไปเก็บ แต้มพอสมควรนะฮะอีกโอ้โห 4,800 เลยอีกตั้งประมาณ 2,000 นะฮะ 2,000 แบบโดยประมาณนะครับผมเพราะนั้นแล้วผมเจอกันใหม่ part หน้ารายการวันนี้ก็ต้องขอตัวจากลาไปแล้วผมบ๊ายบาย เสีย